มีงานช่วยกันเด้อเจ้า บ่ฮือได้หมองหม่นเศร้า
ตั้งกล้อง
เออพะยี่อย่างมันจะไปออกช่อง 7 แถมบ่ค่ะ
ก่อนนะกัน
นั้นละจะขอฝากไว้กับอ่างเฟืองพี่น้อง เก็บหน้าตะกาเปิ้นยังปักตาแล้ว มันติดแอวแมวดุมกลคง วันนี้ขอเป็นพี่เป็น
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการของช่องมีซะป๊ะครับ วันศุกร์ก่อนไม่ได้ลงคลิปนะครับ มีธุระจำเป็นฉุกเฉินนิดหน่อยนะครับผมวันนี้เลยเข้ามาผมได้รับ ไว้วานจาก FC ทางชลบุรีนะครับผมไม่ประสงค์จะออกนามเอาข้าวสารแล้วก็เอาปัจจัยเล็กน้อยนะครับ มาให้ไอ้ดำนะครับ คนป่วยที่เป็นโรคไตแล้วก็เป็นโรคหัวใจเป็นโรคปอด เป็นโรคหลายโรคเลยครับเป็นโรคเกาต์ด้วยแล้วก็ เปิ้นเป็นคนยากไร้เนาะที่อยู่ในป่าของชุมชนของหมู่บ้าน แต่ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านของมีซะป๊ะนะครับผมเป็นหมู่บ้านแห่งหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ก็ทีนี้ เปิ้นได้ติดตามคลิปของเขามานี่แหละเปิ้นก็บอกว่า อยากเอาสตางค์นะให้ไอ้ดำไปเป็นก้ารถนะครับก้ารถก้าเดินทางไปหาหมอเวลาไปหมอนัดในแต่ละเดือนนะครับเนาะ เปิ้นเป็นผู้ป่วยโรคไตที่เปิ้นต้องล้างไตเองนะครับล้างไตทางช่องท้องความจริงหมอก็แนะนำให้ไปฟอกนะครับ แต่ว่า ด้วยนี่นะครับบริบทของชนบทเนี่ย เวลาจะเข้าไปฟอกไตเนี่ย มันมามีเครื่องฟอกไตเทียมที่โรงพยาบาลอำเภอนะครับ ต้องไปฟอกที่โรงพยาบาลในเชียงใหม่นะโลละค่าใช้จ่ายมันสูงครับ แล้วต้องไปตลอดเนาะมันก็เลยแกก็เลยว่าบ่ขอฟอกนะครับผมขอรักษาไปตามอาการนี้นะครับพอดีเข้าไปเยี่ยมแกแล้วก็ เดี๋ยววันนี้เป็นวันสี่เป็งนะครับ เป็นวันศีลเนาะสี่เป็งก็คือวันเพ็ญเดือนสี่เหนือนะครับ ซึ่ง ภาคกลางก็น่าจะเป็นเดือนสองอยู่กะเดือนยี่อยู่กะเนาะ แล้วก็เปิ้นก็มีความเชื่อว่าในวันนี้เปิ้นจะ ตานขันเข้าไปหาผีตายนะครับ หรือว่า ไปหาผู้ล่วงลับอย่างนี้เนาะตานไปหาผู้ล่วงลับอย่างเงี้ย แต่ผมบ่ตานนะครับ ปีนี้เพราะว่า ไปธุระที่ละปูนมาปิ๊กมา แล้วก็จำวันผิดด้วยครับ พอดีขากลับมามันก็เป็นกลางคืนผมแหงนพ้อฟ้าโอ้ วันนี้เดือนอย่ามางามไอ้เนาะแก่นมวลตุ้มลุ่มบ่ล่างอย่าใกล้วันศีลเห็นละกา เพื่อฮู้ปรากฏว่ามันตกวันนี้นะครับ คือตกวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันสี่เป็งแล้วก็เลยบ่ได้เตรียมข้าวของอย่างนะครับ แต่ว่าจะ ไปถ่ายบรรยากาศอยู่ แต่ว่าเป็นแหมวัดหนึ่งนะครับ เป็นวัดบริเวณหมู่บ้านข้างเคียงกันนะครับ ผมไป หาไอ้ดำเรียบร้อยแล้วก็ไปติดตามชมกันในคลิปนะครับ อยู่หรือเปล่าเนาะ รถอยู่นะครับ แต่คนอยู่หรือเปล่าไม่รู้ หมาเห่าแล้ว อยู่หรือเปล่าครับ อ๋อ อย่าไปเห่านะหมาเห่านะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยผมไม่ล้าง
เป็นยังไงบ้างเปียะนางฮะนะ ลงมายาก ล้างไตอยู่กะ
ล้างแล้วครับ
อ๋อ ข้าวสารมาเฮ้ย
อ๋อครับ
ฝนตกเปียกก่อ
ผมเปียครับ
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวยกแป๊วะ
ครับไป
อุ้ยสุมาแต่ผมมือเดียว <laughs> ผมไปบ้านโสบหละปูนมา
อ๋อ
ได้เข้ามา ดีเปิ้นฝากข้าวสารมาเฮ้อ
ครับ
เป็นไรบ้างครับอาการอ่อนเพลียอยู่
ครับ
อ๋อ แล้วแต่ก็ไม่ได้ไปฟอกเนาะ
ครับ ได้ไปฟอก
มันไก่อะเนาะ ปูนกันนะแล้วหมอนัดกูวันกูเดือนอยู่กะ
ครับ เดือนหน้าเนี่ยได้ไป
ครับอันนี้เอาไว้ไปหาหมอ
อ๋อครับครับ
เป็นการลดการนี่ไปหาหมอครับ
ครับ ครับ แล้วอาจารย์ไปละปูนไหม
ไปมาแต่ว่าครับ
อ๋อ
ไปเสียศพญาตินั่นแหละ
อ๋อ
อยู่ห่างๆกันดีกว่า <laughs> เพราะว่าผมเดินทางมาเนาะ
ครับ
ไม่ได้ไปวัดกับเพื่อนเนาะวันนี้เนาะผมก็ไม่ได้ไปอย่างนั้นเกียมครัวบัดตันเพื่อบ่ฮู้แต่ว่าปีกมามันค่ำเนาะแล้วก็
อ๋อ
แงนพ่อฟ้าโหไอ้อย่างฟ้าเป่งจะดีพอเดินมนแกวด
อืม
ลังใกล้วันศีลเนี่ยแก เพื่อฮู้เป็นว่ามันจะสี่เป่งวันนี้เลยอ่ะ
เออ
ก็เลยไปตานเตรียมครัวเตรียมอย่างเริ่มได้ไปวัดสักกำแต่อย่าไปแอวอยู่แต่ว่ามันได้ไปทำบุญมันได้เตรียม
ครับ
อาหารอย่างสักอย่างเลย นะ
มันผูกว่าครับ
นะ
มันผูกมันมีโรงทานเนี่ย
อ๋อวัดเฮานี่นะ
วันนี้ได้ยินว่ามีซอมีอย่างนู้นนะ
อันกะอ๋อ
ครับ
หันชนเผ่าก็ไปเหมือนกันเนอะหมู่ปะล่องอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวอย่าไปแวะแอวอยู่เหมือนกันอะ
ครับ
เอาข้าวสารไว้
แต่อันนี้แต่นี่มันผูก
อ๋องานมีวันพุธกะ
มีวันนี้ก็มีครับ
ครับแต่ว่าวันพุธมีโรงทานมีอย่างนี้เนาะ
ครับ
ครับ พี่มีไหน
ไปบ้านได้หลายวันแล้ว
อ๋อไปบ้านเปิ้นพุ่นน่ะ
ครับ
บวมกว่าเหมือนจะบวมกว่าแต่
ครับ
เหมือนแข้งบวมแขนบวม
บวมน้ำยาบ่ค่อยออกนะ
อ๋อ อ๋อเขาทายเอาเข้าไปแล้วมันบอกให้ออกอ่ะ
กัดกัดหน้าอกนะ
แน่นหน้าอกอ่ะ แล้ว หมูหลานหมูนี่เขามาแอวหาพ่อก่อนมาใจหาพ่อก่อน
ครับไม่
ในหมู่บ้านพุ่นน่ะ
ครับ
อ๋อ นะค่อยๆรักษายาไป ฝนตกวะอย่างใดนะได้เข้า
บึ๋งบึ๋ง
ครับโอเคผมเอาเข้ากับเอาสแตงมาฮื้อ
ครับ
ไปไอ้ หาหมอนะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปพอวัดแห่คำ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตใส่แมสก่อนนะครับ มาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ ผมบอกว่าเพิ่นมีงานอย่างกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ผ่านไปผ่านมาปกติก็แบบมีประลัมพิธีอย่างขนาดนี้นะครับเนาะ แล้วก็พอดีผ่านมาก็มันมีพิธีก็เลยแวะดูนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันในงานเลยครับคุณผู้ชม ดูเด็กน้อยแต่งตัวชนเผ่าครับสวยงาม สวยงามขนาดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้กึดแดกของข้า
โอ้สวยชุดสวยขนาดเลยอ่ะ
ไปตึกอะไรโมรันเยอะ
ครับรอความพร้อมสักการพ่อครูเนอร์
สองนิ้วก่อนสองนิ้วก่อน <laughs> ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
พ่อครูแม่ครูนะครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
จ้างซอนี่ทุกสิ่งทุกอย่างครับศิลปะในการแสดงนี่การจ้างซอหมดอะ
<laughs> ขอโทษครับ อันนี้เป็นงานอะไรครับ
อันนี้เป็นงานตั้งพระค่ะ
อ๋อสร้างพระใช่ไหมครับอ๋อตอนนี้คือจะบวงสรวงปลุกเสก เบิกเนตรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเบิกเนตรคืนนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือสร้างถวายก่อน
อ๋อ
ในลำดับแรก
ครับผมขอบคุณครับ
อานังพุทโธ ภะคะวาติสันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอ สะภะคะวะ
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ในพิธีเนี่ยผมเก็บภาพมาฝากแค่นิดหน่อยเนาะแต่ว่าตอนนี้เปิ้นมีการละเล่นหรือว่าการแสดงที่เปิ้นฮ้องว่า ซอนะครับผมเป็นเพลงซอเนาะซึ่ง ในการแสดงซอเนี่ยครับมันจะเป็นศิลปะการแสดงของทางภาคเหนือหรือว่าล้านนานะครับซึ่งจะมีนักแสดงฝ่ายชายแล้วก็แม่หญิงจะเป็นคล้ายๆเป็นเพลงนะครับเป็นเพลงซึ่งเปิ้นจะแต่งกลอนสดขึ้นมานะครับเหมือนกับการช่อยอย่างนั้นแหละ แล้วแม่หญิงกับป้าจายเนี่ยก็จะตอบโต้กันนะครับส่งเพลงกลอนเนี่ยตอบโต้กันโดยคิดสดๆ เพราะฉะนั้น นักแสดงหรือว่าจ้างซอเนี่ย จะเป็นนักแสดงที่มีความสามารถพอสมควรเพราะว่าต้องใช้ทักษะและไหวพริบ ในการคิดคำนะครับหรือคิดประโยคขึ้นมาสดๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ลักษณะการซอนะครับซึ่ง ความจริงแล้วคนทางภาคเหนือก็น่าจะคุ้นชินแล้วเนาะแต่ว่าผมอยากจะเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วก็ คุณผู้ชมทางด้านภาคอื่นนะก็จะได้รับชมไปตัวเองนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ
ตั้งกล้อง
เออพญาอย่างมันจะไปออกช่อง 7แถมบอกค่ะ
วันนั้นกัน
เอาว่าแถมไม่
เพราะว่าไม่ก็คอม
อีแม่ลูกเจ้าเนาะหน้าบุกก็นึกว่าวันนี้เพิ่นนั่งกาดโอ้แทบเพิ่นไปว่าโอ้ถูกได้เอาขายมาชุดตางอย่างเนี้ย
ครับ ก็ว่า
มันหนาว่า
ออกมาจัดเจ้าเนาะ
อาจารย์เจ้าอ่ะโอ้เขาก็นึกว่าวันนี้เป็นวันนำดาฝั่งไปตัดประกาศ
โอ้แม่ปามเอาแม่ จะขอละสมมาละจะขอสุมอกนวดจะสักฟอกให้มันหมดมันใส มาก็อู้ละเป็นกำหยาบคายขอสุมาอภัยเนื้อยิ่งใจนั่งหัน
อาเดเมนเนอร์
วันนี้แจ้งซอจะลับดากับโอ้กำจะบ่มีเศร้าบ่มีมั่ง และจะอู้แหมมาครั้งอีแม่คนงามชื่ออีแม่เอื้องครับ
จ้าแม่เอื้องคำคำสมัชายจ้ะเนาะ
คร บ
ผู้รักผู้ใหญ่ในสืบสานเนอะ
ยังไปละบ่ป้อมีก็ป้อน้ำนะอันนี้ละสกุลเดียวกันกับตุลุงยุทธหรือครูบาสมหวังนะ ห้องกันก็ว่าได้ป้นห้องเป็นหน้าน้ำหน้าน้ำเป็นหน้าครูบาสมหวังบอกไว้
จ้า โอ้ เปิดสายตรงกันเนาะ
อย่างอีเจื้อเปิ้นเป็นจังชอโลนั่นจังปีนะต้นลุงฮอนี่
ไม่มีตังแม่เอื้องคำปอนิละนามมาช่วยในการ
ครับผม
หน้าครูบาสมหวังกึดกินดาตานก็มาช่วยกูเตือ ไว้สาตังต้านพระครูปอเอ็นดูก็จะไปฟังเบื่อ มีงานกู้เตือกู้เตือเฮาก็ได้ปากันมาซะ
จ้างซอคู่บารมีอิน
เจ้า เป็นปอนิละนามนะ เปิ้นเป็นพี่น้องเดียวกันเป็นว่าจัดเลี้ยวทำกินทำตา เปิ้นห่วมกันมาแต่อ่อน
นั้นละจะขอฝากไว้กับอ่างเฟืองพี่น้องเก็บหน้าตากาเปิ้นยังปักตาแล้วคือมัดติดเอวแมวดุมกลคง วันนี้ขอเป็นพี่เป็นน้องใครฟ้อนก็ฟ้อนหรือใครลำก็รับ
ถ้าไปฟ้อนมันผูกไปว่าเป็นผีบ้าเนอะสมมติวันนี้จะฟ้อนได้กะ
และสมาคมวันนี้มาโอนจิตช่วยกันนะเลิกคิดเพื่อมิตรและสหายพร้อมตึกและพี่น้องเอาได้ก็รู้โฉม
การบัดได้ไปก็กลัวมันล่มเจ้าพี่เจ้าน้องก็มาจากลาย
นี่เนาะ
มีกันสุหดสมหมายเจ้าซอยิงใจนั่งตั้งหลังเป็นเล็บ ปายปอปอมีน้องชวนพิษน้องพัดชลีเปิ้นสิดีบะเป็ดนะฉันก็มีตั้งหลังเป็นเล็บจ้างปีจ้างเชิงปากันได้มาห้อง
ครับผม มาแล้วแม่ดีแม่ดีใจหานมานี่ละแหมรถคู่ซี่ ไอ้
เป็นก็มากันห้อมเติมบัดเดือดร้อนแม่ดีใจหานนะ เปิ้นก็จะปิกแถมกำขอบคุณแถวโกงแม่บ้านวันนี้วันค่ำจะไปฟังเมื่อบ้านไทยบ้านเหนือไปฟังเมื่อเตือนั้น อาเจอแม่เขาไล่อย่างชอปิกกำเนาะ เมื่อเตอะตายละนะเนาะ
ขอ
ขอตั้งกำนันหมอก้า
ขอสตางค์แม่โอ้ย ก็เลยว่าได้
บอกกัน
อุ้ยสมนั่งยิ้มไว้โอ้ยอยู่กับเพื่อนกับฝูง วันนี้มีการมีงานพ่อแม่จันดีเปิดมาช่วยทำบุญ ช่วยกันจับกันจุงพร้อมกับตุ๊ลุงยุนบอก ขอบคุณสภา ล้นลาม บ่ว่าวง ใส่เหนือสายใต้ พร้อมตึงน้องหอยที่อยู่ลายเจียงใหม่ ตั้งใต้
เชียงใหม่เนาะ
ก็ มา หอยเป็นหินอ่ะไม่หอยเลยเออหินเป็นหอยเอานั่นน่ะที่แยกกันอ่ะ
ลงทานเอามาเลี้ยงฟรีวันนี้โชคดีเพื่อนมีกินมีตาหนักอุบาสมหวัง มีพระเจ้าจักรพรรดิ สมหวังเฮียผู้ยางโกอา จอย ภาคภู วันนี้ก็เป็นดีเชิดชูเพราะว่าท่านพระครูตั้นเกิดงามใหญ่
พระเจ้าจักรพรรดินาสมหวังจะเป็นพลังบังงาผู้
สาธุสาธุสมหวังดังใจ4 โมงแลงเลยเจ้าสาธุ
คุณตาพาดาแล้วก็ตึงช่วยลุ้นนารักชานันขอไว้ขอสา
เดี๋ยวปิ๊กมาเด้อ
นะเปิ้นมาถวายสารูปองค์พระงากะพิมพ์ไป แม่วัดอย่างมางามคักคักโซจักรพรรดิบ่าเก่า
สารูปปิมปา ถ้าว่าแม่ปิมปาแม่เกาะอย่างเงี้ยแต่ซอมันโล่งแก่เนาะลูกขององค์พระปิมปาบุญวาสนามาซอจอยค่ะ
เจ้าคุณ พระประจำวันเกิดแฮมเนอร์ หลายตนหลายรูป
มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระโคดมทุกพระองค์เป็นมารนะสั่งก็มาดีเลิศล้ำช่วยกันสร้างมาช่วยกันส่ง มีบุญกินข้าวประจางปากกินหมากประจางปูนตุลุงยูนกุบาสมหวัง เฮาเนอ
พรุ่งนี้ก็ว่าเมื่อเจ้าจะบวงสรวงถวายเข้าถวายนะ
เขามาทุประหยัดไปนะ
ครับผมโอ้
ข้าวเหนียวแดงเนาะ
ศรัทธาปมาช่วยเตือนสร้าง อันยังงดงามนานังปลายบ่ปอวันผู้เก้าโมง บอกตรงๆเนอจะบอกคนฟัง
เจ้า
เฮ้ย แม่นาจะวางศิลาฤกษ์อุโบสถ
จะวันพุธเนาะไอ้
ครับผม
จะพุธจะกวนข้าวเหนียวแดงอยู่
ท่านปลัดชัดเทพนำทีมตึงอำเภอนำและเสนอข้าราชการมาหมด ครูบาอาจารย์เหนือใต้ออกตกวันพุธจะใส่ชุดขาวอะไร
จ้า ไอ้จะใส่มาเนี่ยการลองพูดเนี่ย
นายน้อยหลังจากพิธีสมเด็จพระนเรศวรก็จะนำขบวนมากินใหญ่ตานใหญ่
ซึ่งมันนับเปิบนับเปล่าที่จะใส่สุดขาวจะมาช่วยงานนี้
ปัดโตใส่หมวกเนี่ยเด้อ
แหมหมอโอ้ นึกว่าจะไปที่ไหนเนาะ
ลวดมาพิธีงานวางศิลาฤกษ์เลยครับ
ตึงกับวันนบหลีกลี่เพราะว่างานนี้เป็นงานบวงสรวง วันพุธจะไปพระองค์
ครับผม
เนาะได้ตัวลวดเลยเนาะ
ครับผมพรุ่งนี้เป็นวันยุทธหัตถีนะครับของพระองค์ดำเนาะ
ไปป้าป้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านลองจะต้องมาที่พระครูจนได้ อย่างอันพระครูถึงจะให้ก่อนนะบาหันหน้าหลานหน้าลูก แต่ก็ยกมือ10 นิ้วไก่กิ้วกีสาสาลูกปีปางงามไปงามบอด
และกโมสัทธาลูกศิษย์จะมาส่วนอายุวัฒนะมงคลตุนี้
ย้อนหลังปะ ก็ว่า
13 มกราคมเกิด ครับผม
อันนี้ย้อนเนาะ
มุทิตาจิตละมาคิตเต็มที่ใส่น้องใส่ปีจะมาลวงลายโดยสเก็ต ก็มีพร้อมตั้งเมโจอำเภอสันทราย นายแม่นายเปิ้นจะมากันหลายเจียงใหม่มา
ก็แล้ววันผูกซออยู่ก็
พวกว่ามีละ
โอ้ยยังอ้า
พิธีแน่นเอียดครับ
โอ้คนหลายนะที่ซอวันกันเนาะ
เด้อ ยังไปบ่าป้อมีงานบรรพชา
ค่ะ
พี่น้องอสัตหาตึกเนียเตนอสืบชะตาหลวง ก็แหมบ่อพร้อมตึงเอาบวงสรวงโทยเทพ อันไหน มีไปหมดกระตึงสี่รายการวันผู้พิธีการแน่นจะวันคำ
บวงสรวงและบรรพชาบ่มีปัญหาคนจะมาหลายล้าน
ครับผม พรุ่งนี้คณะครู อำเภอเชียงดาวเนาะจะมาครับ
บารมีมันจะเกิ ติด ไหว้สาต้านครูบาสมหวัง พี่น้องบ้านปางบ่าเฟืองจะ
กะตึงได้บุญ เพราะบำรุงศาสนาพระพุทธ
กันนะ
แม่เนาทำความดีความงามเป๋นตี้อ้างตี้โอ
เนี่ยเขาบอก จ้างซออยู่ข้างหลังไปแล้วอะ เขาจะไม่ได้ว่ากัน
ก็ปี้น้องปางฝวงตึงเมืองเปิ้นมา มูลละศรัทธาละตึงหมู่ตึงหมวด อ้ายละสุพจน์ละก็ยังนักบวช เป๋นหมู่หมวดร่วมใจ๋ดีอยู่
เจ้า บอกอีแม่
อะไร ตึงละบ่ว่าผู้ช่วยกำนันร่วมใจ๋ในงานสามัคคีธรรมอยู่
สมัยบ้านเฮาว่าปะเนาไปเพื่อ กั๋วเปิ้นเมือยังมีสาวน้อย โอ้ย เป๋นหน้าฟังสาวอะ
เอาสาวก็มี โอ้
ครับผม ก๋านซอนี่เปิ้นซอกั๋นวันค่ำนะครับ ตั้งแต่เจ๊า แล้วก็พองานพิธีเริ่มเปิ้นก็จะหยุด แล้วก็มากิ๋นข้าวตอนแล้วก็มาซอแหมรอบนึ่ง จ๋นเถิงเมื่อแลงเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นคงจะบ่สามารถเก็บมาฝากทั้งหมดได้นะครับ จะเก็บมาบางส่วน แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผม เดี๋ยวอย่างไรแล้วคลิปหน้าเนี่ยครับ ถ้าฟ้ามันเปิดแล้วคงจะมีโอกาสได้เข้าป่าแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
มีงานจ้วยกั๋นเน่อเจ้า บ่หื้อได้หมองหม่นเศร้า ตึงหนุ่มตึงเฒ่า ขึ้นวัดมายามยาม นาบุญวันพูกจะได้อุดหนุน